ไปเอาใหม่ได้ตัวโรมาเราได้ตัวท็อปตามคอนเซปต์ครับคันนี้ป้ายแดง 700,000 กว่าบาท วันนี้ลดไปเลยเหลือแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผม แล้วที่สำคัญครับ คันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นตัวท็อปสุดเป็นตัว RS ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าออปชั่นมีอะไรกันบ้างโคตรหล่อโคตรสวยครับ มาดูได้เลยครับผม นี่ออปชั่นนะครับนี่ ไฟตาเป็น Full Projector High Beam แบบนี้นะครับ พร้อม Daytime Running Light ครับ กระจังหน้า Black High Gloss พร้อมโลโก้ Honda แล้วก็นี่ครับ ให้รู้ไปเลยว่าเป็น RS นะครับผมไฟบอกเลยว่าส่องสว่างมากๆ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะครับ นี่ แล้วก็ด้านล่างสเกิร์ตครับผมมี part คาร์บอนมาอีกด้วยครับ ป้ายทะเบียนนะครับ คันนี้ 7483 นะครับ นี่ไม่ได้ป้ายหวยนะ ป้ายทะเบียนสวยนะครับผม จำไว้นะครับ แล้วก็นี่ครับด้านข้างนะครับผม นี่ล้อแม็กอลอยสี two-tone แบบนี้เลยครับผมยางบอกเลยว่าใหม่มากๆ คันนี้เป็นปี 23 นะครับ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยมากๆ เลขไมล์แค่ 20,000 กิโลเท่านั้นครับผม แล้วก็ชุดแต่งด้านข้างครับ City นะครับ ตัวนี้เป็น 1,000 เทอร์โบนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างไฟเลี้ยว LED ในตัวครับ เป็น Black High Gloss แบบนี้เลย ตัดกับสีตัวรถนะครับ ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยครับ เป็น Honda Sensing นะครับ ช่วยการขับขี่แบบได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่ตัวนี้เครื่องประหยัดน้ำมันด้วยเป็น 1.0 เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม นี่ ด้านข้างครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะครับ บอกเลยว่าสวยเงาฉ่ำมากๆนะ ไฟท้าย LED สวยมากๆครับมาดูออปชั่นภายใน ตัวนี้ เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับผมนี่เลย นี่กุญแจรีโมทนะ ให้ดูครับความเงาความฉ่ำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับผมนี่เลย มีนี่เลย cruise ไอตัวนี้ด้านนี้ปรับเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็ด้านนี้มี cruise control มาให้ด้วยครับผมนี่ออปชั่นล้นๆ เพราะว่าเป็นตัว RS นะครับผมแล้วก็ Paddle Shift มีมาให้ครับผมใครที่ชอบเพิ่มความเร็วนะครับ Top Speed ตัวนี้จัดไปเลยมี Push Start มาให้เรียบร้อยแบบนี้ นะครับเบาะหนังทรงสปอร์ตมากๆครับผมนี่ เบาะหนังบอกเลยว่าไม่มีย่นไม่มีพับครับ เบาะหนังตึงๆ หล่อเท่เหลท่อเดินคู่ด้ายแดงนะครับผม แล้วคันนี้นะครับให้ดูหน้าจอสักก่อนมีหน้าจอถอยจอดมาให้เรียบร้อยครับผม ระบบแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับ เพิ่มลดได้เลย ใครที่ชอบช่วงนี้อากาศเย็นก็เปิดเบาๆก็พอเนาะนี่ แล้วก็ trim ครับ ตัวนี้จะ trim ตัดสีแดงหล่อๆแบบนี้เลย หน้าจอรองรับ Apple CarPlay และก็ Android ด้วยนะครับ คันนี้มีระบบนำทางด้วยนะ มี GPS นะ นี่คอนโซลครับ ใหม่ๆ กริบๆครับ พวงมาลัยคันนี้บอกไว้ก่อนว่า โอ้โห นี่คืองานเนี้ยบมากๆครับ พวงมาลัยไม่มีโล้น ยัง ตึงๆอยู่เลยนี่ สวยมากๆครับ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์ครับ มีดิจิตอลตรงกลางด้วยนะครับผม แล้วก็เลขไมล์คันนี้น้อยมากๆเลยนะครับผม เลขไมล์แค่ 20,000 กิโลเท่านั้นครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ มีโหมดขับขี่ใครที่ขับในเมืองนะครับ ตัวนี้ Econ ช่วยประหยัดน้ำมันขึ้นไปอีกหนึ่งระดับครับ ที่เสียบชาร์จมีมาให้ครับผม นี่แบบนี้เลย เป็นไงกันบ้างครับ สวยไหม แล้วก็ด้านบนนะครับ ตัวนี้จะเป็นหนังเป็น ผ้านะครับ ทำความสะอาดง่ายมากๆเลย เป็นผ้ากลับแบบนี้เลยนะครับผม บอกเลยว่าใหม่ฉ่ำมากๆพวงมาลัยเนียบๆนี่ แบบนี้เลยเดี๋ยวมาดูแถว2กันครับผม แถว2ก็สุดเหมือนกันครับลูกค้านี่ ให้ดูด้านข้างอันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยครับ ฟิล์ม 3M บอกเลยว่าแถมไปให้ฟรีๆเลย ติดมาให้ใหม่ๆ แล้วก็กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ สูง 180 ก็นั่งได้นะครับ แถว2แถว3นี่ ลืมบอกแถว3ไม่มีแต่แถว2นะนี่ เบาะสวยๆกริบๆครับ แล้วก็ด้านหลังครับ ตัวนี้ด้านหลังจะมีตัวที่ เสียบชาร์จมาให้ด้วยนะครับนี่ ใหม่มากๆครับคันนี้ แล้วก็ด้านท้ายครับด้านท้าย โลโก้ RS ครับนี่เท่ๆสเกิร์ตคันนี้บอกเลยว่าสเกิร์ตท้ายคือเท่มากๆสเกิร์ตด้านท้ายนะครับ เป็นเหมือนฉลามเลย แล้วก็มีตัว part คาร์บอนมาด้วยครับหล่อเท่เหล่ท่อมากๆครับ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ นี่ตัวนี้มีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกแบบ LED ด้วย สวยหล่อมากๆเลยสปอยเลอร์มีมาให้เรียบร้อยครับ ให้ดูรอบคันครับผมสวยมากๆ แล้วก็มาดูช่องเก็บของด้านหลังกันครับผม โอ้โหกว้างใหญ่มากๆครับ ถึงเป็นน้องเล็กแต่ไม่เล็กนะครับ บอกไว้ก่อนคันนี้ City นะครับแฮชแบ็ก ไม่ใช่ตัวแฮชแบ็กนะแฮชแบ็กอยู่ข้างหลังนะ บอกเลยว่าเก็บของได้เยอะๆครับ จะดีกว่าแฮชแบ็กมากๆเลยตัวนี้ที่เป็นตัวซีดานแล้วก็มีนี่ครับฝากระโปรงท้ายเก็บของได้จุกๆไปเลย ใหญ่มากๆนี่ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ ว่าเครื่องยนต์เป็นแบบไหนกันนะครับ ห้องเครื่องครับ โอ้โห นี่คือรถป้ายแดงครับ แต่ราคามือสองครับ ใหม่ๆกริบกริบครับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะครับผมให้ดูน็อตซะก่อน นี่เลย เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบครับ นี่ มาร์คเดิมโรงงานครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ ฝากระโปรงครับ ตัวเม็ดอาร์คต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดเลยรถสภาพเดิมๆครับลูกค้านี่ รับประกันให้ไม่มีกลับไมค์กอไมค์ก็ไฟไหม้ เช็คดูได้ครับ ตัวนี้สียังจิกเข้าอยู่นะครับนี่ แผ่นเพจยังอยู่เหมือนเดิม เครื่องยนต์เงียบมากๆครับ เครื่อง 1.0 เทอร์โบนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลย เป็นไงครับ นี่คือรถป้ายแดงแต่ราคามือ 2 นะครับ บอกไว้ก่อนว่าโคตรใหม่โคตรสุดนะครับ ให้ดูเสียงเครื่อง เสียงเครื่องคือนิ่งเงียบมากๆครับผม พร้อมรั่นพร้อมสุด นะครับ เป็นไง เป็นไงกันบ้างครับกับ Honda City 1.0 Turbo ตัวนี้เป็นปี 23 จด 24 ครับ รถแค่ปีเดียวเลขไมล์หลักหมื่นคือน้อยมากๆครับ ป้ายแดง 700,000 วันนี้ลดไปเลยเหลือแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผมที่สำคัญครับ ถ้ามีแบงค์10นะครับ เอามาเลยครับผมรับเป็นส่วนลดไปเลยครับ 100,000 คนแชร์ไป 10,000 ใครสนใจนะครับ คันนี้แคปหน้าจอทักมาได้เลยที่ 0619453662 หรือว่าแอดบ้านเขียวมาที่ @popkk นะครับใครอยากได้คันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าพันโบนะจ๊ะนี่ครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ใครที่ออกรถภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับรุ้นรับ iPhone 17 ฟรี 1 เครื่องครับ 100,000 ต่อ 1 สิทธิ์นะครับผมใครสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับ ทักมาได้เลยแล้วก็บอกไว้ก่อนว่าโปรแบงค์10หมดปีนี้แล้วนะครับผมส่งท้ายโปรแบงค์10แจกไปเลย iPhone 17 1 เครื่องนะก็รับไปเลยส่วนลด 100,000นะครับใครสนใจรถสวยๆแบบนี้ทักมาได้เลยครับนี่